สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พวกเรานะคะ สาขาการจัดการอุตสาหกรรมค่ะ วันนี้จะมานำเสนอแผ่นล้างมือมหัศจรรย์ค่ะ ดิฉันนางสาว Tippawan Sowan ค่ะ หัวหน้าโครงการค่ะ
กับผมนายณัฐพงษ์คำศรีครับ ผมนายชินกรศรีสมัยครับ
ผมนายชินวัฒน์ พนากาศครับ ผมนายชลธีคำสั่งครับ
ดิฉันนางสาวอารีรัตน์ นามบุญมีค่ะ
ดิฉันนางสาวธนาพรพึ่งทองค่ะ เป็นเลขานุการค่ะ
ค่ะปัญหาของเรานะคะก็คือเนื่องจากตึก TB4 ของเรานะคะ มีบุคลากรและก็นักศึกษาหลายสาขานะคะ เข้ามาใช้ห้องน้ำในอาคารตึก TB ค่ะ แต่ว่าภายในห้องน้ำของเรานะคะ มีแค่สมุนไพรดับกลิ่นค่ะ แต่ว่าไม่มีสบู่เพื่อให้นักศึกษาใช้ในการชำระล้างสิ่งสกปรกออกจากมือค่ะ
ค่ะวัตถุประสงค์นะคะ 1. เพื่อฝึกการคิดวิเคราะห์ในการทำสบู่ออกมาในรูปแบบต่างๆค่ะ แล้วก็ข้อ 2 นะคะ เพื่อให้สบู่ล้างมือมหัศจรรย์ของเรานะคะ เป็นที่รู้จักของคนทั่วไปค่ะ 3 นะคะ เพื่อให้บุคลากรและนักศึกษาที่มาใช้ห้องน้ำที่ตึก TB4 นะคะ ได้ใช้ชำระล้างสิ่งสกปรกหลังจากการเข้าห้องน้ำค่ะ
วิธีแก้ปัญหานะคะ การทำสบู่แผ่นล้างมือ เพื่อจะให้นักศึกษามีสบู่ไว้ล้างมือในห้องน้ำค่ะ การที่เราศึกษาการทำสบู่แผ่นล้างมือ เพื่อจะให้ เราลดค่าใช้จ่ายของตัวเราเองด้วยค่ะ
สถิติ เราได้ทำแบบสอบถามออกมา กับคนที่เข้ามาใช้ห้องน้ำแล้วได้ใช้แผ่นสบู่ล้างมือของพวกเรา แผ่นล้างมือของพวกเราได้รับผลตอบรับที่ดีกับคนที่เข้ามาใช้ห้องน้ำครับ
ประโยชน์นะครับ 1. สมาชิกในกลุ่มจะได้รู้กรรมวิธีในการทำแผ่นล้างมือมหัศจรรย์ 2. บุคคลทั่วไปจะได้รู้จักแผ่นล้างมือมหัศจรรย์ 3. นักศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานี สามพร้าว จะได้ปลอดภัยและมีสุขภาพดีจากเชื้อโรค
สรุปการวิจัยในครั้งนี้ มีจุดประสงค์เพื่อให้นักศึกษา ที่มีปัญหาขาดสบู่ล้างมือ ชำระล้างสิ่งสกปรก ในห้องน้ำตึก TB4 ชั้น 1 และชั้น 2 ภายใต้จิตอาสาพัฒนาท้องถิ่นอุดร ผลศึกษาพบว่า นักศึกษาที่ใช้แผ่น ล้างมือมหัศจรรย์ มีความพึงพอใจระดับมากที่สุด